สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาใน map ตามหาเจ้า Floppa อ่าซึ่ง Floppa ในครั้งนี้มันไม่ได้มีอัปเดตอะไรหรอกนะครับ แต่ว่ามีคอมเมนต์หนึ่งจากคลิปที่แล้วเขาบอกว่าใน map เมืองเนี่ยมันมี Floppa อัปเดตใหม่ด้วย วันนี้ผมก็เลยจะแวะมาตามเก็บที่เหลือให้ครบละกัน ซึ่ง Floppa ที่อัปเดตมาเพิ่มในเมืองนั้นก็จะมีทั้งหมด สิบห้าลบยี่สิบเอ็ด ก็จะมีเพิ่มมาใหม่อีก หก ตัวนะ ซึ่งก็คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสั้นๆนะฮะ เพราะว่า Floppa มันหาง่ายอยู่แล้ว ซึ่ง Floppa ที่อัปเดตมาใหม่นะครับ ก็จะมี Boxer Floppa คำใบ้นะครับกำลังต่อยมวยที่ยิมอ่าไอสนามมวยที่เราเคยบ่นไปเมื่อคลิปที่คลิปในเมืองก่อนๆนะฮะ ก็ตอนนี้เขาก็ได้เพิ่มมาแล้วนะฮะ ต่อไป Coffee Floppa คำใบ้นะ อยู่ที่ออฟฟิศ โอเค ออฟฟิศมีตัวมาเพิ่มแล้วนะฮะ ต่อไป Dog Cube นะฮะ By the hot dog stand โอ้โหนี่คำใบ้ง่ายจังบอกว่าอยู่ตรงร้านขายฮอทดอก แล้วต่อไปก็จะเป็น Troll Face นะฮะ อันนี้อยู่ที่โรงแรมอีกแล้ว ทำไมโรงแรมมันถึงมี Floppa เยอะจัง เล็กตัวหนึ่งก็จะเป็น Huggy Floppa อันนี้เขาบอกว่าอยู่ที่ลานจอดรถ เอ้ยไม่ใช่ลานจอดรถ ป้ายรถเมล์แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น Car Floppa นะฮะ อันนี้ car toy ก็น่าจะอยู่ที่ห้าง เอาละและต่อไปนะครับ แล้วก็ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเพื่อนรู้หรือยังนะครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่า Roblox เขาเหมือนจะมีอัปเดตระบบใหม่ ซึ่งเป็นระบบที่เราจะสามารถสอดส่องดูได้ว่าคนอื่นนะเขาแต่งชุดอะไรยังไงแบบสงสัยว่าเอ๊ะคนนี้เขาแต่งชุดอะไรนะเราก็กดไปที่ชื่อใครสักคนหนึ่งผมจะไปกดที่เอ่อ Flower Zoe ละกันนะครับ แล้วผมก็สงสัยว่าเอ๊ะ Flower Zoe นี่เขาใส่ชุดอะไร แล้วก็สามารถไปสอดส่องได้ นี่อูก็เป็นเสื้ออะไรผมอะไรประมาณนี้เนาะ ก็สามารถกดเข้าไปซื้อได้เลยนะฮะ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ แล้วทำไม Flower Zoe ถึงมาล่ะเนี่ย อะไรไม่พูดห้ามทำเพลงเสียเวลาแล้ว รู้สึกว่าที่ Floppa Hotel มันจะมี Floppa มาเพิ่มใช่ไหมอ่ะมีอะไรบ้างเดี๋ยวก็เดินเดินหาดูแล้วกันนะ ชั้นหนึ่งไม่น่าจะมีอะไรมาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองเลยดีกว่า นี่ผมต้องมาไล่สำรวจใหม่ตั้งแต่ชั้นหนึ่งจนถึงชั้นห้า หก เจ็ดแล้วเนี่ย
Oh my god.
ห้องเมื่อกี้ไม่มีนะครับ ห้องนี้ ห้องนี้ก็ไม่น่ามีป่ะ ชั้นหนึ่งไม่มีนะครับ ชั้นหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ชั้นหนึ่ง ชั้นสองเคลียร์นะฮะ ต่อไปไปดูโรงแรมชั้นสาม ชั้นสามมีเพิ่มไหม ชั้นสามไม่มี ห้องนี้ ห้องนี้ อืม มีหรือเปล่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสำรวจให้ดีๆนะฮะ มองให้รอบๆ ใต้ตรงใต้เตียงอะไร ไม่มีฮะ ห้องนี้ไม่มี แล้วไปอีกห้องหนึ่งอ้าวนี่ไง เราเจอแล้ว ภาพโทร เก็บเลย เยี่ยม เราเจอแล้วนะฮะ ตัวแรกก็เป็นโทรซะแล้ว ไหนๆก็ได้มาแปลงร่างซะหน่อย ตอนแรกฉันกะว่าจะกวนนายซะหน่อย แต่ว่าไม่เอาดีกว่า ฉันคิดมุกไม่ออก ได้แล้วนะฮะสำหรับ Floppa ที่อัปเดตมาเพิ่มตัวแรก ชั้นนี้หมดแล้วนะ เดี๋ยวไปชั้นต่อไปดีกว่า จำได้ว่าเหมือนเขาบอกว่า Coffee จะอยู่ที่โรงแรมใช่ไหม พิซซ่านี้เรามาเคยมาเก็บแล้ว ฉะนั้นห้องนี้ก็ไม่น่ามีอะไร ห้องนี้ อืม ปึ๊บปึ๊บมีไหมมีไหมเดินเดินส่องส่องใต้เตียงใต้โซฟาชั้นนี้ก็ไม่มีนะผมอยู่ชั้นไหนแล้วเนี่ยโรงแรมมันก็มีหลายชั้นเหลือเกินนะจำไม่ค่อยได้ชั้นนี้ห้องนี้ มีไหมใต้เตียง ผมว่าไม่น่าจะมีอะไรใต้เตียงนะเพราะถ้ามีใต้เตียงเราจะเก็บยังไงแมนปรืนฉันขี่เครื่องบินด้วยแหละแมนดูท่าเขาน่าจะมีความสุขกับการได้ขี่เครื่องบินนะเนี่ยแล้วก็ห้องนี้ดูเหมือนว่าเขาเองก็น่าจะมาตามหา Floppa ที่อัปเดตใหม่เช่นกันนะเนี่ยใช่แล้วดูเหมือนว่าห้องนี้จะไม่มีอะไรนะไปดูห้องอื่นดีกว่าชั้นนี้เคลียร์นะฮะ ชั้นต่อไปชั้นนี้มีห้องเดียว ห้องนี้ห้องนี้มีอะไรไหมเดินชนมันให้หมดห้องนี้ก็เคลียร์นะฮะหรือว่าตามกล่องเกิงอะไรเผื่อจะมีหลังรูปมีไหมไม่มีชั้นนี้หมดแล้วนะฮะต่อไปก็อีกชั้นหนึ่งชั้นนี้ก็ไม่น่ามีเหมือนกันนะห้องนี้เอ้ยผมสงสัยว่า Coffee Floppa มันอยู่ตรงไหนนะ Coffee in Office อ๋ออยู่ออฟฟิศนะฮะแล้วตัวไหนมันอยู่ที่โรงแรมอีกกันเนี่ยอันนี้ไม่อยู่ในโรงแรมแล้วอันนี้ก็ไม่อยู่ในโรงแรมแล้วสรุปว่าโรงแรมเพิ่มมามีตัวเดียวนะมีโทรนั้นเรา warp กลับเลยดีกว่าต่อไปเราไปแวะที่ห้างดีกว่าถ้าจำไม่ผิดดูเหมือนว่าห้างน่าจะเพิ่มมานะเป็น car Floppa เขาบอกว่า toy car พูดถึง toy ก็ต้องพูดถึงชั้นของเล่นนี่ไงต้องเป็นรถคันนี้แน่นอนใช่หรือไม่อึ๊บอ๋อไม่ใช่อ๋อเอ้าใช่แต่ เอ๊ได้แล้วอ๋อตอนแรกไม่ไม่ไม่โผล่ชื่อก็คิดว่าไม่ใช่โอเคชั้นนี้มีฟิตเนสหรือเปล่าอ๋อฟิตเนสไม่ได้อยู่ตึกนี้ต่อไปเรามาออฟฟิศดีกว่านะครับ coffee อยู่ในออฟฟิศเมื่อพูดถึงกาแฟก็ต้องพูดถึงออฟฟิศนั่นเองเพราะว่าคนทำงานส่วนใหญ่น่าจะต้องการกาแฟกาแฟน่าจะอยู่ที่ห้องรับแขกตรงนี้ใช่มือไล่ นี่ไงต้องเป็นแก้วนี้แน่นอนเพราะว่ามันโอ้โหนี่ไงใช่จริงด้วยปั๊บเยี่ยม Coffee Floppa ฉันรักกาแฟฉันเป็นแมวที่รักกาแฟนี่เป็น Floppa ที่ถือแก้วกาแฟตลอดเวลาจริงๆแก้วนี้ฉันกินหมดแล้วแหละนะฉันก็แค่ถือไว้แหละฉันยังหาที่ทิ้งขยะไม่เจอ I love coffee I love coffee ต่อไปให้เราไปที่ตึกที่มียิมอ่านี่ไงตึกยิมตรงนี้ทะแดนนี่ไงนมมวยตรงนี้เก็บเลย นี่ใครจะคิดจะหาเรื่องฉันแล้วก็ฉันจะต่อยหน้านี่ถ้าเราสามารถต่อยได้นี่อึชอึชอึชก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีเนี่ยไหนๆก็มาที่สนามมวยแล้วนั้นก็ซ้อมต่อยหน่อยแล้วกันอึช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 อะแหละเหลืออีกสองตัวนะฮะฮักกี้ Floppa รู้สึกว่าเหมือนผมจะเห็นแล้วแหละนะอยู่ตรงป้ายรถเมล์ซึ่งป้ายรถเมล์มันอยู่ข้างๆยิมพอดีเลยเจอแล้วนี่เป็นปากของฮักกี้วักกี้ เยี่ยม โอเคตัวสุดท้ายตัวอะไรนะอ๋อนี่ไง dog โอเค dog รู้สึกว่าจะอยู่ที่รถขายฮอทดอกนะครับรถขายฮอทดอกอยู่ตรงไหนเอ่ยเดินหาเดินหาต่อยเสาไฟอึชอึช ร้านขายฮอทดอกที่นี่ขายฮอทดอกหรือเปล่าที่นี่ขายผลไม้ไม่ได้ขายฮอทดอกนั่นไงร้านขายฮอทดอกอยู่ตรงนั้นแน่นอนไปแต่ก่อนจะไปขอต่อยสักทีหนึ่งเอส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 เอ้ยอย่าต่อยฉันสิ หรือโอ้ยโอ้ยมาจากไหนเนี่ยอ๋อมาจากเครื่องบินแน่นอนเลยโอเคร้านขายฮอทดอกอ่านี่ไงตัวนี้มีหูอยู่หูหมา เยี่ยม dog kill โอเคนะฮะตอนนี้ดูเหมือนว่าเราก็จะเก็บตก Floppa ที่อยู่ในเมืองครบแล้วนะฮะห้าหกตัวโอเคสำหรับการตามหา Floppa ที่เหลืออยู่ในเมืองที่อัปเดตเข้ามาใหม่ในวันนี้ต้องขอตัวอำลาเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะอ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ซายละนะครับไปป่ายเจอกันใหม่คลิปหน้านะไปต่อยมวยก่อนแหละ